ถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานคราฟต์เราอยากจะไปเสนอขายเจ้าใหญ่ เราจะต้องเตรียมการหรือมีวิธีการอะไรบ้างที่จะสามารถสร้างจุดเด่นได้ แบรนด์เล็กๆที่สามารถดึงความสนใจจากร้านใหญ่ได้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Innovative Wisdom นะคะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤตินีเพิ่มทรัพย์หรืออาจารย์เกต อาจารย์พิเศษ ภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี Chulalongkorn University ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงเทปก่อนๆนะคะ ว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เกดได้ไป เอ่อ ไปญี่ปุ่นนะคะ จัดทริปดูงาน แล้วก็หลังทริปเราก็ไปช้อปปิ้ง อ้าวไม่ใช่ เรียกว่าดูงานค้าปลีกนะคะ ก็ไปเดินตามร้านต่างๆนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ไปเห็นแบรนด์เก๋ๆหลายแบรนด์ที่เออเขาไปวางขายตามห้างตามร้านค้าปลีกใหญ่ๆได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าทุกท่านถึงชื่อตอนตอนนึงว่าแบรนด์เล็กๆที่สามารถดึงความสนใจจากร้านใหญ่ได้นะคะ เคสของร้านหมวก Tanaka กับร้านร่มอีดะ <laughs> ชื่อนะคะ ชื่อดูแบบ traditional มากๆเลย คิดว่าเป็นจะเป็นตอนที่น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไหนที่เป็นดีไซเนอร์หรือว่าเป็นคนที่ทำของของตัวเองนะคะ ว่าเออถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานคราฟต์เราอยากจะไปเสนอขายเจ้าใหญ่ เราจะต้องเตรียมการหรือมีวิธีการอะไรบ้างที่จะสามารถสร้างจุดเด่นได้ อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของค้าปลีกญี่ปุ่นความชอบของเขานะคะ แต่ว่าเกดคิดว่าหลักการน่าจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราเรามาค่อยๆฟังกันค่ะ แบรนด์แรกที่เกดไปเจอนะคะ เจอแหมทุกท่านเลยรู้เลยเกดไปช้อปปิ้งที่ไหนมาบ้างนะคะ <laughs> เจอตอนไปดูงานที่ร้าน Loft ค่ะ แอล โอ เอฟ ที นะคะ ร้าน Loft เหลืองๆที่ Loft ก็จะเป็นร้านที่ขายของจุกจิก โอ้โห เยอะแยะมากมายทั่วไปนะคะ ทีนี้เป็นช่วงที่จะใกล้เข้าหน้าร้อนของญี่ปุ่นแล้ว เขาก็จะมีโซนหมวก accessory ต่างๆมาขายนะคะ ปรากฏว่าตรงบันไดเลื่อนเนี่ยค่ะ โซนที่เด่นมาก ลงบันไดเลื่อนปุ๊บมาเห็นเลยนะคะ ก็เป็นมุมของร้านหนึ่ง เป็นหมวกฟาง น่ารักน่ารักนะ แบบ หมวกฟางมีริบบิ้นสีดำคาด สีขาวคาดบ้าง ดูแบบผู้ดีผู้ดีญี่ปุ่นนะคะ ก็มีป้ายใหญ่ๆ เขียนว่าร้านหมวก Tanaka เกดก็สงสัยว่าเออหมวกแต่ก่อนแบบเวลาเราไปร้านพวกร้านเสื้อผ้าก็จะมีขายหมวกถูกๆใช่ไหมคะ ถูกของญี่ปุ่นนี่คือประมาณ สองสามพัน เยน พันเยนก็มีอะถ้าจะสู้ถ้าจะหา แต่ว่าไปดูราคาหมวกของร้าน Tanaka เนี่ย มันหมื่นเยนนะทุกท่าน หมื่นเยน หมื่นสามพันเยน ราคาก็ค่อนข้างสูงทีเดียว ก็เลยมานั่งอ่านเพิ่มเติมว่าไอ้ร้านหมวก Tanaka มันคือร้านอะไรแล้วมันดียังไงนะ ก็เลยได้เรื่องมาเล่าฝากทุกท่านนะคะ เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมาก เพราะว่าแบรนด์นี้ค่ะ เอ่อ ถ้าเกิดเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาจะอ่านว่า Tanaka โบชิเต็นนะคะ โบชิแปลว่าหมวก ก็คือร้านหมวก Tanaka ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพั แปดร้อยแปดสิบ ค่ะทุกท่านที่เมืองคาซึคาเบะจังหวัดไซตามะ คุ้นๆไหมคะเมืองคาซึคาเบะใครชอบดูชินจังแล้วนี่คือบ้านเกิดชินจังนะคะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยในเมืองนี้เนี่ยเป็นทุ่งนาค่อนข้างเยอะค่ะคนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมพอมีฟางเหลือก็จะมาสานเป็นหมวกฟางนะคะทำให้ในเมืองคาซึคาเบะเนี่ยมีร้านขายหมวกร้านผลิตหมวกทำมือพวกเนี้ย สมัยก่อนประมาณสิบกว่าร้านนะคะแต่ในช่วงยี่สิบปีหลังเนี้ยหายกันค่อยๆหายกันไปหมดนะคะปัญหาคือคนสวมหมวกน้อยลงกับไม่ค่อยมีใครอยากสืบทอดกิจการแล้วกลายเป็นว่าร้านหมวก Tanaka เป็นร้านเดียวที่เหลือรอดในเมืองคาซึคาเบะอยู่นะคะ ทีนี้จุดเด่นเรามาทำความรู้จักกับหมวกฟางน่ารักน่ารักของเขาก่อนนะคะว่าจุดเด่นของหมวกฟางโดยรวมคืออะไรนะคะ เขาบอกว่ามันกันรังสี ยู วี ได้ดีมากไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมสมัยก่อนชาวนาถึงใส่หมวกฟางกันเพราะว่ามันช่วยกันแสงอาทิตย์ได้ดีนะคะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันระบายอากาศได้ดีมากเวลาใส่เนี่ยบางทีหมวกถ้าเป็นหมวกผ้ามันจะอับนึกออกไหมคะแล้วหัวเราก็จะเน่าๆอยู่ในหมวกเหงื่อๆเนาะหัวมันๆแต่ว่าถ้าเป็นหมวกฟางเนี่ยมันจะระบายอากาศได้ดีกว่านะคะทีนี้ร้านหมวก Tanaka เนี่ยก็มีช่วงลุ่มๆดอนๆค่อยๆพยายามทำธุรกิจมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่ว่า ช่วงที่ธุรกิจเขาค่อนข้างลำบากมากเนี่ยคือช่วงตอนที่ ประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วค่ะคือคนญี่ปุ่นยังใส่หมวกอยู่นะคะเวลาเขาไม่ค่อยได้ขับรถเนาะเขาก็จะต้องเดินขึ้นรถไฟอ่ะก็ต้องมีร่มมีหมวกแต่ว่ามันจะมีนวัตกรรมใหม่คือหมวกกันรังสี ยู วี เนี่ยเป็นวัสดุแบบพวกพลาสติก แบบผ้าเคลือบ coating กัน ยู วี นะคะมาทำให้ยอดขายของร้านหมวกเนี่ยตกลงไปเยอะมากๆเลยแล้วร้านหมวกเขาเนี่ยเป็นหมวกแบบ handmade นะคะทุกท่านทำให้ราคามันค่อนข้างสูงคนก็อาจจะไปซื้อหมวกอุตสาหกรรมหมวกอย่างอื่นมากกว่าทำให้ผลประกอบการของร้านเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางคุณพ่อที่เป็นวัยเจนห้าเนี่ยก็เลยเรียกลูกชายนะคะชื่อว่ายูเนี่ยกลับมา ก็เรียกว่า Tanaka ยูนะคะก็เรียกลูกกลับมาบอกว่าลูกมาช่วยงานที่ร้านหน่อยนะคะลูกก็บอกไปเป็นดีเจอยู่ตอนนั้น <laughs> นี่ประวัติสนุกมากนะคะลูกไปเป็นดีเจอยู่แต่ว่าก็ชอบแฟชั่นนะกลับมาช่วยงานที่บ้านก็ได้พอกลับมาเขาบอกเออหมวกมันก็มีเสน่ห์นะมันเป็นบรรยากาศที่เขาคุ้นเคยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออผูกพันแล้วก็ภูมิใจในผลงานหมวกของที่ร้านเพราะว่ายังผลิตกันอยู่เลยนะคะทางลูกชายเนี่ยก็กลับมาดูว่าร้านเรามีอะไรดีบ้างนะคะ สิ่งที่เขาเจอเนี่ยบอกว่า ร้านหมวก Tanaka เนี่ยแน่นอนว่าทุกขั้นตอนใช้มือเย็บมือถักมือสานหมดนะคะแต่ว่าเขามีเขาเรียกอะไรอะคะเหมือนคล้ายๆแม่พิมพ์หมวกเหรอคะมันจะเป็นเหมือนไม้ทรงกลมๆอะค่ะซึ่งเขาพัฒนากันมาแล้วเหลาไม้กันมาแล้วว่าเนี่ยคือ เอ่อทรงที่เข้ากับศีรษะของคนญี่ปุ่นมากที่สุดคือเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นหมวกจากต่างประเทศอย่างหมวกแพงๆหมวกฝรั่งเศสเนี่ย หมวกอิตาลีนะคะหมวกฟางพวกเนี้ยก็มีนะแต่ว่า มันจะเข้ากับศีรษะของคนตะวันตกมากกว่า คือคนตะวันตกเขาบอกศีรษะจะเป็นรูปไข่ค่อนข้างยาว แต่ว่าของคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีศีรษะค่อนข้างกลม เพราะฉะนั้นแบบแม่พิมพ์หมวกของร้าน Tanaka เนี่ยก็จะเป็นแบบที่มีอยู่ร้อยกว่าแบบเลยนะคะ แต่ว่าออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับศีรษะของคนญี่ปุ่นมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าเวลาใส่หมวก Tanaka แล้วเนี่ยไม่รู้ทำไมมันมันเข้ามันพอดีกับศีรษะเรามากกว่านะคะ อันนี้คือจุดเด่นหนึ่งที่เขาเจอเนาะ กับอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือทุก step เย็บมือทำมือหมด แล้วก็ช่างฝีมือเขาเนี่ยมีประสบการณ์ยาวนานมากๆ ช่างบางท่านก็อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ ทีนี้พอนี่คือสิ่งที่ประธานรุ่นใหม่นะคะ อดีตดีเจของเราคุณ Tanaka ยูเนี่ย เจนหกเนี่ยเห็น เขาก็เลยแบบอ่ะงั้นเราจะทำอะไรดี เขาพบว่าสินค้าดีอยู่แล้ว เทคโนโลยีการผลิตก็ดีอยู่แล้ว เพราะเป็น handmade นะคะ ประวัติศาสตร์ของร้านดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นแบรนด์ร้อยปี โอ้โห มีชื่อเสียงมากๆอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาบอกว่าเขาเน้น branding กับการสื่อสารมากขึ้น เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะทำยังไงให้หมวกฟางเดิมๆของทางร้านเนี่ยดูน่าสนใจยิ่งขึ้น อันดับแรกเขาบอกว่าที่ผ่านมาทางร้านเนี่ยเวลาพ่อเขาเนี่ยเวลามีสื่อติดต่อจะมาขอสัมภาษณ์ขอถ่ายวิดีโอถ่ายอะไร พ่อไม่สนใจปฏิเสธ ตูจะทำหมวกลูกเดียว <laughs> แต่ลูกชายบอกว่าไม่ได้แล้วพ่อเราต้องสื่อสารออกไปสิว่าหมวกเราทำไมมันถึงราคานี้ การทำแต่ละขั้นตอนมันสำคัญยังไงนะ คนจะได้ยิ่งรู้ยิ่งประทับใจยิ่งชื่นชอบหมวกของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจออกสื่อมากยิ่งขึ้น มีสื่อ local สื่อระดับชาติมาสัมภาษณ์ก็ออกสื่อหมดเลยนะคะ นอกจากนี้เขาอยากจะไปสื่อสารกับลูกค้ามากขึ้น แน่นอนว่าเขามีการทำโซเชียลมีเดียนะคะ พวก Instagram ก็มีนะคะ Facebook Twitter มีหมด แต่ว่าสิ่งที่เขาให้ความสำคัญคือการออกบูธพวก Stand Alone ค่ะ เป็น Pop Up Store นะคะ เอ่อ แล้วเวลาเขาเอ่อเจรจาต่อรองกับทางห้างเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเขาเป็นแบรนด์เก่าแก่นะ เป็นหมวกทำมือนะ มันหาได้ยากในสมัยนี้นะ เขาเป็นแค่เจ้าเดียวในจังหวัดในเมืองคาสึกาเบะในไซตามะเลยนะนะคะ ทำให้ทางห้างยิ่งเป็นห้างหรูเนาะ ก็ยิ่งสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเงื่อนไขหนึ่งที่เขาไปต่อรองกับทางห้างก็คือว่า ถ้าเกิดจะเอาสินค้าเราไปขายขอให้ตั้งเป็น corner ของเรา คืออย่าเอาไปรวมกับหมวกเจ้าอื่นนะ แต่ให้ตั้งแยกแล้วขอให้มีป้ายอธิบายนิดนึงถึงเรื่องราวหรือว่ามีรูปช่างฝีมือเรานิดนึง คนจะได้เข้าใจว่าหมวกแต่ละใบของเราอ่ะมันพิถีพิถันขนาดไหนนะคะ เขาก็เลยเน้นไปออก Pop up Store โดยที่เป็นของแบรนด์เขาเลยที่มันโดดเด่นตั้งตาม corner ต่างๆมากยิ่งขึ้น เหมือนคล้ายๆกับที่เกดเห็นที่ Loft อะค่ะ ก็จะเป็นมุมนึงเป็นร้านธนาเป็นของ Tanaka Hat ไปเลย ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเขาไม่ต้องเสียพื้นที่ เสียค่าเช่าพื้นที่แบบตลอดไป เวลาเราไปเข้าห้างปกติเราจะต้องทำสัญญา สาม ปี ห้า ปีก็ว่ากันใช่ไหมคะ เราอาจจะปรับเปลี่ยน location ยากหรือมีต้นทุนที่สูง แต่พอเราปรับในรูปแบบของอีเวนต์ไปออกงานแฟร์ออกบูธเป็น Pop-up Store ทำให้ค่าเช่าที่เนี่ยอาจจะถูกลงนะคะ ทำให้เราสามารถเคลื่อนย้ายไปตามที่ต่างๆได้ แล้วทำให้คนรู้จักก่อน จากนั้นถึงค่อยดึงมาที่ออนไลน์ ซึ่งออนไลน์ก็เป็นช่องทางจำหน่ายโดยตรงของทางร้านละ ไม่ต้องเสียค่า จี พี กับห้างเยอะ อันนี้เป็นความฉลาดในการเลือกช่องทางการขายของเขามากๆ อีกช่องทางหนึ่งที่เกดชอบมากๆนะคะ นอกจากเขาจะไปออกตามห้างทั่วไปแล้วเนี่ย เขายังเลือกไปออก จำหน่ายหมวกของเขาที่ไหนรู้ไหมคะ ที่ร้านหนังสือค่ะ พวกร้านคิโนคุนิยะในญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าคนที่อ่านหนังสือเป็นคนเหมือนละเอียดละออละเมียดละไมกับชีวิต น่าจะแบบ เฮ้ยแบบใส่หมวก <laughs> ออกไปอ่านหนังสือในสวนเบาๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าเออก็ขายดีใช้ได้เลย ก็บอกมีคนก็สนใจมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยหมวกเหรอ ในร้านหนังสือเหรอ ทำไมล่ะ เออแต่ก็เข้าใจนะ มันดูไปในทางเดียวกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าที่เดินเดินดูหนังสืออยู่แบบโอ้แปลกใจ แล้วก็เริ่มรู้จักเรื่องราวของร้าน Tanaka โบชินะคะ ร้านหมวก Tanaka มากขึ้น นอกจากการปรับช่องทางการขายแล้ว ขายตามห้างเป็น Pop-up Store ขายตามร้านหนังสือแล้วนะคะ ร้านหมวก Tanaka เนี่ยยังพยายามทำแบรนด์ให้เข้าถึงคนทุกกลุ่มอีก เขาบอกว่าในเมื่อแม่พิมพ์หมวกของเขามันเข้ากับหัวคนญี่ปุ่นได้ดีที่สุดจริงๆ ศีรษะคนญี่ปุ่นจริงๆนะคะ เราเลยอยากให้ได้คนทุกกลุ่มทุกวัยได้มีโอกาสลองใส่หมวกของเรา เพราะหมวกของเรามันใส่แล้วมันพอดีนะ แล้วมันสบายนะ เขาก็เลยมีตั้งแต่หมวกเด็ก นะหมวกผู้หญิงแน่นอนเนาะ แล้วก็มีหมวกผู้ชายด้วย หมวกผู้ชายก็จะเป็นคล้ายๆหมวกคาวบอย ปีกสั้นๆ ปีกยาวๆนะคะ ก็ดูเก๋มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการถ่ายรูปให้มันดูแฟชั่นมากยิ่งขึ้น เอานายแบบญี่ปุ่นหน้าตาดีหน่อยอะไรเงี้ยมาใส่หมวก ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเออเราไม่ต้องใส่หมวกบังแดดแล้วดูเป็นผู้หญิงก็ได้นะ แต่เราสามารถใส่หมวกฟางแล้วดูเท่ได้อ่านะคะ อีกคอลเลกชันนึงที่เกดชอบมากเป็นหมวกเด็กค่ะ เป็นคอลเลกชันกับสัตว์นะคะ เข้าใจคิดมากทุกท่าน เขาทำหมวกฟางแล้วก็ย้อมสี เช่นเป็นหมวกรูปกบ หมวกรูปแพนด้า หมวกรูปเป็ดน้อย เด็กใส่ก็จะน่ารักยิ่งหลังๆคุณแม่คุณพ่อชอบถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ หมวกนี้ก็จะแบบโดนใจมากๆเลย อันนี้คือการปรับตัวของร้านหมวก Tanaka ที่ทำยังไงให้สินค้าเราแบบตอนแรกเป็นแบรนด์ที่ใกล้ปิดตัวไปแล้วนะคะ เพราะคนซื้อหมวกน้อยลง แต่ปรับให้มันดูแฟชั่น ดูสดใสยิ่งขึ้น แล้วก็เลือกช่องทางการจำหน่ายที่เหมาะกับลูกกลุ่มลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นสรุปก่อนเคสแรกบทเรียนที่เราได้เห็นจากร้านหมวก Tanaka คืออะไรนะคะ หนึ่งคือเขาใช้จุดแข็งของร้าน นั่นก็คือฝีมือของช่างที่บางคนอายุ เจ็ดสิบหกสิบ ปี ที่เย็บแบบละเอียดละออมากๆกับประวัติศาสตร์ของร้านเนี่ยมาทำเป็น branding ได้ดีมากๆร้านหมวกทำมืออายุเกือบสองร้อยปีโอ้โหใครฟังใครก็อยากรู้เนาะว่าแบบเฮ้ยมันต้องเจ๋งมากเลยอะร้านหมวกแฮนด์เมดที่อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้นะคะอันนี้คือการใช้จุดแข็งที่ดีจริงๆมาทำ branding แล้วก็มีการปรับสินค้าให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเช่นหมวกสำหรับผู้ชายนะคะหมวกสำหรับเด็กให้มีสีสันซึ่งยุคก่อนๆอาจจะไม่ได้คิดถึงไอเดียแบบนี้แต่เขาก็ใส่ความเป็นแฟชั่นเข้าไปเพิ่มความเป็นแฟชั่นทำให้คนไม่ได้ใส่หมวกแค่กันแดดนะแต่มี emotional benefit คือประโยชน์ทางด้านอารมณ์เข้ามาด้วยว่าเฮ้ยใส่หมวกแล้วฉันดูน่ารักดูคุณดูลูกคุณหนูใส่หมวกแล้วดูเท่นะคะขึ้นมามากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ความฉลาดของเขาคือเขาไม่ได้พยายามจะทำ mass ทำขายเลยเนาะแต่ทำให้คนรู้จักเขาก่อนด้วยการไปเอาประวัติศาสตร์นั่นแหละไปขายห้างนะคะแล้วห้างทำ corner ของเขาทำให้คนอย่างเกดเนี่ยได้ไปสมมติไปเดิน Loft ไปเห็นหมวกได้รู้จักแล้วก็เริ่มติดตามร้านหมวก Tanaka มากยิ่งขึ้นเขาก็เลือกช่องทางในการสื่อสารแบรนด์ได้ดีคือบางทีขายที่ร้านหนังสืออาจจะไม่ได้ขายดีที่สุดนะคะแต่ว่าอย่างน้อยทำให้คนเริ่มเห็นคุณค่าของหมวกฟางแล้วก็เริ่มรู้จักแบรนด์ของเขามากขึ้น ทีนี้บางท่านบอกฟังมาถึงตรงนี้แล้วจันเกต ผมหรือหนูไม่มีแบรนด์ร้อยปีค่ะ <laughs> ที่บ้านเพิ่งตั้งมาค่ะหรือเราเป็นแค่ดีไซเนอร์เป็น illustrator เองแล้วเราจะมีวิธีการทำแบรนด์ยังไงทำให้เจ้าใหญ่ๆได้มาสนใจเราได้บ้างล่ะ อ่างั้นก็ยินดีต้อนรับสู่แบรนด์ที่สองนะคะ แบรนด์ที่สองนี้เกดไปเดินที่ร้านมูจิที่กินซ่ามูจิที่กินซ่าจะเป็นร้านมูจิแบบประมาณหกชั้นนะคะแต่ละชั้นก็จะแบบชั้นหนึ่งเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงอีกชั้นเป็นเสื้อผ้าผู้ชายอีกชั้นเป็นของใช้ในบ้านนะคะแล้ว เกดจำได้ว่า tax free เนี่ยที่ทำ คืนภาษีเนี่ยมันอยู่ชั้นสาม แฟนเนี่ยสามีเนี่ยซื้อเสื้อมูจิไปจะไปทำ tax refund แล้วเกดก็เดินเดินรอนะคะปรากฏไปเจอมุมนึงเขาขายร่มแบบสีสันสดใสมากนะคะวางประดับไว้เป็นร่มกลางแล้วก็ลอยห้อยเป็นเพดานมันก็จะดูสวยมากเกดก็แบบเอ๊ะมูจิทำร่มสีสันสดใสแบบนี้ด้วยหรอทุกทีมูจิมันจะดูเรียบๆนะคะเดินเข้าไปอ่านเขาก็มีป้ายเขียนว่า เอ่อเป็นโปรเจกต์เขาเรียก อี ดี นะคะเป็นแบรนด์เป็นการดึงเอาดีไซเนอร์แบรนด์เนี่ยเข้ามาขายในมูจิคือมูจิให้พื้นที่ส่วนหนึ่ง ในการวางขายพวกดีไซเนอร์แบรนด์เก๋ๆได้นะคะแล้วร้านนี้ชื่อว่าร้านร่มอีดะอ่าก็คือภาษาญี่ปุ่นจะอ่านว่าอีดะคาสะเต็นนะคะไม่ต้องจำ <laughs> ร้านร่มอีดะ สิ่งที่เกดรู้สึกประทับใจคือเห็นแวบแรกแบบสวยคือแบบตะโกนอย่างนี้เลยนะสวยคือเราไม่เคยเราไม่เคยเห็นร่มแบบ กราฟิกน่ารักแบบนี้มาก่อนมันจะเป็นลายแบบดอกไม้สดใสเป็นลายดอกไม้จุ่มจิ๋มน่ารักดูแล้วมันสบายตาแล้วผ้ามันจะเป็นผ้าเงานิดๆซึ่งมันต่างจากร่มแบบพลาสติกที่เราเคยเห็นนะคะมันก็จะเป็นพลาสติกด้านๆผ้าหยาบๆแต่อันนี้จะเป็นแบบผ้าเหมือนเหมือนผ้าไหมอะค่ะทุกท่านแต่ว่ามันกันน้ำได้นะคะสวยมากนี่พูดยังตื่นเต้นอยู่ผู้ก่อตั้งคือคุณ โยชิฮิสะ อิดะนะคะ เขาเริ่มจริงๆเขาเป็นนักศึกษาเหมือนคล้ายๆมหาวิทยาลัยศิลปะที่โด่งดังมากมหาวิทยาลัยศิลปะทามะนะคะ สมัยเรียนปีสี่เนี่ยต้องทำ thesis แล้วเขาบอกเพื่อนๆคนอื่นออกแบบเสื้อผ้า แต่เขาไม่รู้จะออกแบบอะไรดี อยากจะให้มันแตกต่างจากคนอื่นนะ วันนึงฝนตกเขาก็เลยเห็นคนแบบกางร่มเยอะเลย แล้วบางคนใช้ร่มคล้ายๆกันสีดำๆสีมืดๆ เขาก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดหน้าฝนแล้วคนได้ใช้ร่มที่มันสดใสเป็นตัวของตัวเองได้ มันก็น่าจะดีนะ ก็เลยเลือกทำ thesis เป็นการทำร่มนะคะ ทีนี้พอเรียนจบเขาไม่ได้คิดจะทำร่มขายนะคะทุกท่าน เขาก็ไปทำงานบริษัทดีไซเนอร์สร้างบริษัทของตัวเอง แต่ว่า เขาบอกว่าเขายังลืมเรื่องร่มไม่ได้เลยอะเวลาเห็นเรื่องร่มก็ยังรู้สึกสนใจยังอยากทำอยู่ เขาก็เลยลองทำเป็นงานอดิเรกดูไปปรึกษากับช่างทำร่มนะคะ ไปขอเรียนรู้แล้วก็ทำให้เพื่อนเป็นของขวัญ ปรากฏเพื่อนชอบมาก เพื่อนสั่งออเดอร์ เขาก็เลยค่อยๆเริ่มทำเริ่มทำนะคะ จนเพื่อนเชียร์บอกเธอทำขายสิ อันนี้เรื่องสมัยประมาณปี สองพัน นิดๆนะคะ แบรนด์นี้ประมาณ ยี่สิบ ปีละ ปรากฏว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยร่มก็ทำมือนะคะมาตลอด ทำมือทำมือทีนี้ตอนที่เขาออกแบบเนี่ยคุณ อีดะเขาก็เป็นคนที่ชอบสเก็ต แบบมากๆนะคะ เขาก็จะเห็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ เขาบอกส่วนใหญ่มันอยู่ในชีวิตประจำวัน เวลาพาลูกไปสวนสาธารณะ เวลาเห็นต้นไม้ใบไม้อะไรเขาก็จะสเก็ต แต่ว่ามุมมองเขาเกิดว่าน่าสนใจนะ อย่างเช่น ถ้าดูในรูปนี้นะคะ บางคนจะบอกเฮ้ยมันคือรูปแบคทีเรียหรือเปล่า <laughs> มันเป็นแบบหนามๆ สีเขียวๆคืออะไรนะคะ เสมหะไหมไม่ใช่นะคะ มันคือขั้วของสตรอเบอรี่ค่ะ เขาบอกว่าเห็นลูกกินสตรอเบอรี่แล้ววางไว้ ก็บอกเอ้ยมองสตรอเบอรี่จากมุมนี้มุมบนน่าสนใจดีนะ ก็เลยวาดสเก็ตไว้นะคะ หรือไปฮอกไกโด ปอก ข้าวโพดทานสดๆเลย ฉีกมะเขือไม่ฉีก ฉีก ฝักข้าวโพดออกมาเห็นเป็นสีเหลืองตัดกับสีเขียว เออก็สวยดีนะ ก็เลยสเก็ตเก็บไว้นะคะ แล้วเขาบอกว่าเวลาเขาจะออกแบบเนี่ย เขาก็จะไปพลิกดูสมุดสเก็ตนั่นแหละว่ามันมีไอเดียอะไรปิ้งปิ้งออกมาบ้าง ไอ้ที่มันดูไม่เกี่ยวนะคะ อย่างข้าวโพดเนี่ยมันก็เป็นฝักข้าวโพดใช่ไหมที่เขาสเก็ตแต่พอเขาออกแบบมามันเหมือนเขาออกแบบเป็นวง แล้วก็มีเกล็ดข้าวโพดเหลืองๆอยู่รอบๆ กลายเป็นลายร่มที่สวยมาก เหมือนเขาคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราข้าวโพดมาหั่นเป็นแว่นล่ะ มันจะเป็นลายแบบไหน นี่คือวิธีคิดดีไซน์งานของเขาเนาะว่ามันมาจากแรงบันดาลใจรอบตัว แล้วเกดรู้สึกว่าการใช้สีของเขาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดใส หรือเห็นธรรมชาติเป็นเรื่องเล็กๆ น่ารักใกล้ๆตัวเราได้ นี่คือสิ่งที่เกดชอบในดีไซน์ของเขานะคะ ทีนี้อ่ะร่มสวยอย่างเดียวคงไม่สามารถเตะตา buyer ของมูจิได้ แบรนด์ของเขามีความน่าสนใจอีกอย่างคือวิธีการขายค่ะ เห็นไหมคะ ช่องทางการขายอีกแล้วนะคะ คุณอีดาบอกว่าช่วงแรกเนี่ยที่กำลังจะเริ่มทำขายเนี่ยเขาก็ลองออกแบบลายร่มต่างๆเป็น pattern นะคะ แล้วก็ทำเป็นแคตตาล็อกเลย แล้วเอาไปเสนอร้านแฟชั่น select shop ที่เขาชอบ ปรากฏ เจ้าของร้านบอกว่าคุณไม่ต้องทำร่มเป็นสต็อกขายหรอก คุณก็ทำแบบ made to order สิ แบรนด์ของคุณเป็นร่มทำมืออยู่แล้ว มันสวยจะตายนะคะ คุณอีดาก็เลยได้ไอเดียบอกว่าเอองั้นเราปรับเหมือนเปิดเป็นงานนิทรรศการ แล้วให้คนมาสั่งจองดีกว่า เขาก็เลยยึดถือวิธีนี้มา ยี่สิบ ปีค่ะ ว่าร้านเราจะไม่ได้ขายร่มตลอดไป <laughs> forever นะคะ แต่ว่า ไม่ใช่แบบอุ๊ยฟังอาจารย์เกตแล้วกดสั่งแล้วร่มอีดะเลยดีกว่าไม่ได้นะคะ เราต้องรอปีละแค่สองครั้งเท่านั้นที่เขาจะเปิดเป็นคอลเลกชันสปริงกับ autumn ก็จะมีลายร่มให้เลือก เราก็สามารถเลือกขนาดร่มได้ เลือกหัวร่มได้ว่าจะเอาร่มแบบไหน จากนั้นก็รอไปประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนกว่าจะได้ร่มนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้พื้นที่ร้านเล็กๆของเขาเนี่ยสามารถโชว์คอลเลกชันของเขาได้ แล้วก็ให้คนที่สนใจจริงๆอยากได้ร่มจริงๆเนี่ยหรือว่ารู้สึกประทับใจในแบบดีไซน์ของเขาจริงๆ สามารถเดินทางมาแล้วก็สั่งจองได้ ทีนี้คนยุคนี้ค่ะทุกคน เราซื้อของอะไรออนไลน์มันง่ายอยู่แล้ว เราไม่ค่อยชอบของง่ายๆเนาะ เราจะประทับใจแบบเวลาที่โอ้โห ต้องรอร่มแบบไปครึ่งปีเลยเหรอ กว่าเขาจะเปิดจองใหม่ โห มันดูมีค่าเนาะ คนก็จะเริ่มฮือฮามากขึ้นนะคะ คุณอีดาบอกว่าจากกลุ่มเล็กๆที่เป็นเพื่อน เพื่อนของเพื่อนบอกปากต่อปากเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีคนมาที่งานนิทรรศการของเขา เขาส่งบัตรเชิญไปประมาณ สี่พัน ห้าพัน ใบแล้วนะ ก็คือเป็นลูกค้าเก่าที่เคยมาซื้อกันนะคะ ทุกปีก็จะส่งบัตรเชิญไป ทีนี้ทุกท่านบอก เอ๊ะ คำว่าส่งบัตรเชิญคืออะไรนะคะ ไม่ได้ส่งอีเมลไปนะคะทุกคน คุณอีดาทำการ์ดทำมือค่ะ มันมันลิงก์ไปกับ value ของแบรนด์เขาเนาะ คือเขาเป็นร่มทำมือใช่ไหมคะ การ์ดเขาก็จะเป็นแบบกระดาษสีๆมาปักเป็นลายต่างๆ บางทีเอาเศษผ้ามาแปะๆบ้าง แล้วก็บอกขอเชิญมาที่ร้านอีดานะ เราจะมีคอลเลกชันเดือนสปริงวันที่วันนี้ออกแล้วนะ แล้วเขาบอกทุกปีทำการ์ดไม่เหมือนกันเลยนะคะ เปลี่ยนแบบการ์ดทุกปี แล้วก็เป็นการ์ดที่แบบทำมือจริงๆ ทำให้ลูกค้าที่ได้เนี่ยก็ประทับใจเนาะ รวมถึง buyer ของห้างด้วย ก็จะรู้สึก เอ้ย มันมีแบบความละเมียดละไมพิถีพิถันจังนะคะ แล้วก็สนใจแบรนด์นี้มากยิ่งขึ้นว่า เออ เขาไม่ใช่แค่ just ทำร่มอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นถ้าจะทำร่มอุตสาหกรรม เขาไปจ้างโรงงานที่ไหนผลิตก็ได้ค่ะ แต่ว่าแบรนด์นี้เป็นร่มทำมือละเมียดละไม แล้วก็มีลายดีไซน์ที่มันแปลกจริงๆนะคะ ทีนี้พอแบรนด์เขาเริ่มมีชื่อเสียง เริ่มมีฐานลูกค้ามากขึ้น เขาก็ไม่ได้แค่ทำร่มเพียงอย่างเดียวแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเอา pattern เดิมนี่แหละ ไปแปลงเป็นสินค้าอื่นๆ มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ถ้าที่เกดเห็นนะคะ มีเป็นซองจดหมาย เหมือนซองสวยๆสำหรับซองงานแต่ง อ่า ก็มี แต่ว่าเป็นลายเหมือนคล้ายลายร่มนะ จะไปปริ้นบนกระดาษ หรือว่าทำเป็นพวกเป้ อันนี้ก็อยากได้มากนะ แต่ว่าซื้อไม่ทันนะคะ แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอาง กระเป๋าสะพายข้าง เรายังเป็นผ้าเนี่ยเป็นผ้าคนละแบบนะคะ ถ้าเกิดเป็นเป้ก็เป็นผ้าร่มเบาๆ แต่ว่าเป็นลายเดียวกับลายร่มนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำสินค้าที่พวกนี้เป็นสินค้าอุตสาหกรรมละ คือสั่งผลิตในโรงงานได้ มีในสต็อกได้นะคะ ก็ทำให้ร้านอีดาเนี่ยก็มีรายได้ เกดว่าหลายทางเนาะ <laughs> จากการขายร่ม made to order ด้วยนะคะ แล้วก็การขายพวกของกระจุกกระจิก accessory ซึ่งถามว่าเขาต้องออกแบบใหม่ทุกครั้งไหมก็ไม่ต้อง เพราะว่าสิ่งสำคัญคือลายผ้ามันยังเป็นลายเดิมกับลายร่มนะคะ ก็คนชอบลายอ่ะ คนรู้สึกว่าเออสวยแล้วไม่ได้อยากได้ร่ม ก็สามารถมาอุดหนุนพวกกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง กระเป๋าเป้เล็กๆแบบนี้ได้ อ่ะ เก๋ไหมคะ นี่เกดซื้อหมวกเขามาสองใบนะคะ สารภาพชอบมากๆเลย เอ่อ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากร้านร่มอีดะคืออะไรนะคะ คือแบรนด์นี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้มีประวัติศาสตร์ยาวนานเหมือนร้านหมวก Tanaka หรอก แต่เขานำด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเป็นมุมมองดีไซเนอร์ของคุณอีดะเองที่มันเป็นเอกลักษณ์ว่ามันมาจากของใกล้ตัวและการใช้สีมันสวย มันดูสบายตา มันดูสดใสนะคะ ก็ทำให้เป็นจุดเด่นของแบรนด์เขาได้อยู่แล้วด้วยพลังของดีไซน์อยู่แล้วเนาะ แต่ทำไม buyer ใหญ่ๆของห้างถึงยิ่งสนใจ นั่นเป็นเพราะว่าวิธีการขายของเขาค่ะ ซึ่งมันตรงกับ กำลังการผลิตของเขาตั้งแต่แรกแล้วมันกลายเป็นจุดเด่นของความหายากนิดๆอะนะคะ คือ ฉันจะเปิดจองทำร่มแค่ปีละสองครั้งเท่านั้น ทำให้คนรู้สึกรอคอย รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว่าเออร่มนี้มันพิเศษ แล้วก็อยากจะตั้งใจใช้นะนะคะ แล้วพอ buyer มาเห็นมันก็กลายเป็นเรื่องราว เวลาที่มูจิไปตั้งบูธก็สามารถบอกได้ว่าร้านนี้เป็นร้านร่มพิเศษนะ ปกติจะ ต้องรับ made to order เท่านั้น ปีละแค่สองครั้งเท่านั้น แต่พิเศษมูจินำมาวางขายเห็นไหมคะ ห้างก็จะมี story ไปเล่าต่อได้ว่าเออแบรนด์นี้มันพิเศษมันดียังไงนะคะแล้วก็นอกจากนี้เรายังเห็นว่า ร้านร่มอีดะไม่ได้ทำแค่ร่มเพียงอย่างเดียวละ แต่เขาก็มีสินค้ามูลค่าสูงด้วยนะคะ ซึ่งก็คือร่ม made to order จำนวนน้อยๆ ผลิตได้น้อยๆ แต่ก็มีสินค้าราคาย่อมเยาอื่นๆ ที่ผลิตได้มาก แต่ว่าใช้ base resource เดียวกันก็คือลายผ้าเดียวกัน ไม่ต้องเสียเวลาออกแบบใหม่นั่นเองนะคะ จบลงไปแล้วกับสองเคสเนาะ คือร้านหมวก Tanaka นะคะ กับร้านร่มอีดะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่ทั้งสองแบรนด์มีร่วมกันคือเกดคิดว่าเขารู้ว่าหมัดเด็ดของแบรนด์เขาคืออะไร เขารู้ว่าจุดเด่นของเขาคืออะไร หมวก Tanaka รู้ว่าตัวเองมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แล้วก็มีความพิถีพิถัน มีช่างฝีมือ มีฝีมือจริงๆนะคะ ร่มอีดะรู้ว่าการทำร่ม made to order มันแปลกใหม่ คนไม่ค่อยเห็น แล้วก็มีลวดลายที่สวยงาม บวกกับวิธีการขายที่แปลก เพราะฉะนั้นจุดหมัดเด็ดของเราเนี่ยค่ะจะเป็นจุดที่ห้างสามารถนำไปขายต่อได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างหมัดเด็ดจุดเด็ดของเราว่าเออแบรนด์เรามีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะ วิธีการขายหรอ แบบสินค้าหรอนะคะ ถึงจะสามารถดึงความสนใจจากร้านใหญ่ๆ หรือว่าค้าปลีกเจ้าใหญ่ buyer เจ้าใหญ่ๆ อย่างมูจิ ลอฟ หรือจะเป็นห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้นั่นเองนะคะ จบลงไปแล้วกับตอนแบรนด์เล็กๆที่สามารถดึงความสนใจร้านใหญ่ได้ ส่งกำลังใจให้กับดีไซเนอร์แบรนด์หรือว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกๆท่านนะคะว่าสักวันบางท่านฝันเนาะอยากเห็นสินค้าเราเต็ม shelf ตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างเลย ก็อย่าลืมไปหาหมัดเด็ดของเรานะคะ ดูดีๆว่าเรามีอะไรที่เป็นจุดเด่น และทำให้ให้จุดเด่นนั้นสามารถทำให้ห้างนำไปขายต่อได้ ก็จะมีโอกาสเข้า ห้างหรือว่าค้าปลีกใหญ่ๆได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์เกต ดรกฤตินีเพิ่มทรัพย์ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะ ตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเคสธุรกิจญี่ปุ่นอะไรก็รบกวนติดตามกันต่อไปทาง YouTube หรือว่าทางช่องวิทยุ chula ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ